ขอจับปีกนก ไม่ให้จับ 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 ทำคลิป ขอจับปีกนก ไม่ให้จับ
เล่นแล้วตรงโน้น
ขอจับปีกนก
โด
ไม่ให้จับ
เออ
ขอจับปีกนก ไม่ให้จับ ขอจับปีกนก ไม่ให้จับ
ไปหยิบมานู่นมาด้วย
ขอจับปีกนก ไม่ให้จับ ไอสัตว์พวกมึง พวกมึงเป็นยังไง พวกคนเลี้ยงนกนี่มันเป็นยังไง ทำไมพวกมึงไม่ให้กูจับปีกนก เป็นเพราะอะไรรู้ไหม เป็นเพราะมึงห่วงนกหรือไง กูไม่รู้ กูไม่รู้ กูไม่สน แต่พวกมึงจะสะสาง แต่ทำไมพวกมึงไม่ยอม ไม่ยอมให้กูจับ ปีกนก ปีกนกอยู่ไหน คนเลี้ยงนกอยู่ไหน เขา เขาหาเรื่องอยู่ อยู่ไม่จบ ใคร ใครแม่งต้องจัดการ ใครชอบแม่งต้องอยากจับปีกนก กูอยากไม่ยอมนั่น สัตว์แก่ตายห่าไม่อยากจะจับปีกนกให้ได้ จะจับปีกนกให้ได้ แต่มันก็คือประชาธิปไตยเช่นเดียวกัน
กินอยู่ตรงโน้น
จะไอสัตว์แม่ง ทำไมไม่ให้กูจับปีกนก เพราะละ เพราะคนเลี้ยงนกห่วงหรือไง ไอพวกบ้าอำนาจ ขอจับปีกนก ไม่ให้จับ
น้องมาตรงโน่นโทรทัศน์
ขอจับปีกนก ไม่ให้จับ
เจอแล้ว
ขอจับปีกนก ไม่ให้จับ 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 ขอจับปีกนก ฮึ พวกมึงเป็นหาอะไรเหรอวะ ไอ้พวกบ้า ไอ้พวกบ้าอำนาจ ทำไมกูไม่ ไม่ ไม่ให้กูจับปีกนกหรือไง ไอ้พวกคนเลี้ยงนกหัวดอ